ก็จะพามาดูภายในห้องของโรงแรมลอยโฮเทลนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนลอยเคราะห์ จะพักอยู่ที่นี่สามคืน ได้ห้องพักที่ห้อง สี่ศูนย์หก โรงแรมนี้ก็จะตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดเลยนะครับนะ ตรงข้ามกับวัดลอยเคราะห์ อยู่ใกล้ๆหรืออยู่ในแอเรียเดียว กับไนท์บาซ่า ห้องเขาก็ตกแต่งสวยงามนะครับนะกระทัดรัดอาจจะไม่ได้กว้างมาก แต่ก็ไม่แคบ ก็จะมีโซฟานั่งเล่น ห้องน้ำเขาก็กว้างนะ ก็จะมี แชมพู สระผมให้ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น ผ้าเช็ดตัวก็สองผืนตามมาตรฐาน โรงแรมทั่วๆไปนะครับ มีตู้เย็น มีไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็มีสบู่นี่ก็จะให้ สบู่เป็นก้อนนะที่นี่ ไม้แขวนเสื้อก็จะมีอยู่ สี่อัน ก็จะเป็นแบบเปิดโล่ง มีกระติก ต้มน้ำร้อน มีชากาแฟ น้ำเปล่าสองขวด ก็เป็นที่ให้วาง ของใช้ต่างๆ จิปาถะ ห้องนี้จะเป็นห้องเตียงเดี่ยว ขนาดใหญ่นะครับ ที่จองมา ปืนมาเช็คอินตอนช่วงเย็นแล้วนะครับ เปิดบานเกล็ดออกไปก็จะมืดๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ ด้านหน้า ของชั้นสี่